สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มารีวิวเกมของเพื่อนผมนะฮะทำไว้เป็นเกมจิ้มน้องแมวนะฮะเกมง่ายๆนะครับ โดยที่ว่าเราจะต้อง จิ้ม น้องแมวให้เจอนะครับ แล้ว มันจะเป็นแบบ เล่นให้ดูเลยค่ะ เนาะจะเป็นรูปแมวรูปนี้ฮะ ในเวลา10 วินาทีเนี่ย เราต้องหาเจ้าน้องแมวนี้ให้เจอนะครับ แบบรัวๆ ไปนะ หาไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง เกมไม่ยากครับ เกมไม่ง่ายเล่นในเว็บนะครับ แต่ว่า มีปัญหาอย่างหนึ่งคือ หาแมวไม่เจอเว้ยแม่ง หายากชิบหาย มันตายอยู่แถวด่านนี้หลายรอบแล้วฮะ เรียกได้ว่าหลังๆมานี่ประสาทตาจะ ปวดมาก นะครับหาไม่เจออะอยู่ไหนวะ เจอแล้ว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 เชี่ยมันเล็กลงเรื่อยๆฮะมันจะหายากขึ้นเรื่อยๆ ไปไหนแล้ววะ แมวหาย แล้วดูรูปสิคล้ายๆกันทั้งนั้นเลย แพ้13ด่านนะ ก็ เกมน่ารักน่ารักครับ ใครสนใจก็มาเล่นได้นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เลย นะครับ ช่วยกันหน่อยทำมาช่วยเพื่อนทำมาหากินเนี่ย <laughs> เรียกได้ว่า คิดอะไรไม่ออกก็ มานั่งจิ้มเนี่ยนะฮะ หาให้เจอครับ หาไปเรื่อยๆคือตำแหน่งจะสลับไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ซ้ำที่นะครับ ใช้แบบจดจำตำแหน่งก็ไม่ได้นะครับ เอ้าไปไหนแล้ววะ ที่เห็นมันแบบไปไหนแล้ว นะฮะ ก็ ใครสนใจก็จัดได้นะครับ เนี่ยมีโฆษณาเล็กน้อยอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เจอกันครับสวัสดีครับ